สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นล้อเสือหมอบค่ะอลูมิเนียมนะครับ ขอบดำรุ่น ksyrium Pro exalith นะครับ เป็นรุ่นขอบดำนะฮะ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษ มีล้อมีซี่ลวดตัวหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับ <coughs> ก็ตามชื่อรุ่นเลย แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบสีเหลืองก็จริงๆก็ลอกออกได้นะครับ ตัวล้อก็จะเป็นสีดำ แต่ก็จะมีซี่ลวดสีเหลืองที่เป็น limited อยู่นะครับ ขอบก็จะเป็นสีดำนะครับ สภาพสวยงามเป็นล้อ show ที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลงขายนะครับ สามารถติดตามเพจได้นะครับ ก็ถ่ายสภาพเป็นวิดีโอให้ดูเลย ก็ขอบไม่เคยใช้นะครับ ไม่มีรอย แต่อาจจะเกิดจากเราประกอบเข้าประกอบออกนะครับ ก็จะมีมีรอยสกปรกบ้าง แต่ว่ามีโดนนะครับ ในตรงนี้ก็มีโดน เดี๋ยวเราลองเช็ดดูก่อน ก็น่าจะเช็ดออกนะครับ ก็เป็นดุมชิมาโน่สิบเอ็ด speed นะครับ เสียงดุมก็ไพเราะ ค่อนข้างจะเป็นล้อที่ลื่นเบาแข็งนะครับ สายเขานี่ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ